ครับ สวัสดีครับ ป๊อกกี้อินดี้ครับ สวัสดีครับ วันอาทิตย์วันหยุดครับ มื้อนี้เข้าเดือนธันวา เข้าหน้าหนาวเต็มรูปแบบแล้วครับ หิมะทั้งนั้นเลยครับนี่ หิมะครับ อยู่ข้างโรงงานครับ ย่างออกมา พาเบิ่งบรรยากาศหิมะ เดือนธันวาครับ หิมะทั้งนั้นเลย อากาศติดลบ ยามมื้อเว็นนี่แดดนี่ก็ประมาณ -7 -8 ครับ กลางคืนนี่ -10 ขึ้นนะครับ ตอนนี้ เย็นครับ เย็น นี่เป็นบ้านโบราณเกาหลีที่เคยถ่ายให้เบิ่งนะครับ เป็นป่าครับ โรงงานของผมติดป่า อันนี้เป็นบ้าน แต่ก่อนเป็นบ้านคนอยู่แล้วครับนี่ อันนี้เพิ่นย้ายออกแล้วครับ ย้ายออกแล้ว หิมะทั้งนั้นเลยครับ ขึ้นไปนี่ก็เป็นเขาครับผม ภูเขา นี่ครับเป็นข้างโรงงานของผมอยู่ ที่หม่องเฮ็ดงานนะครับ นี่ก็เป็นห้องอยู่นำกัน คนพักนำกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ พาชมบรรยากาศ ตอนนี้ 5 โมงครับ สิมืดแล้วล่ะ พอมืดแล้วครับ หน้าหนาว มีแต่หิมะทั้งนั้นเลย ออกมาก็เย็นครับนี่ เย็นคักเลยตอนนี้ นี่ครับ ข้างโรงงานอีกทางหนึ่ง ของผมอยู่ก็อยู่เขตยงอินครับ ภาคกลางตอนบนครับ ภาคกลางตอนบน ห่างจากโซลก็เมืองหลวงของเกาหลีก็ประมาณ น่าจะ 50 กิโลได้มั้งครับ ประมาณ 50 กิโลครับ ประมาณนี้ มานั่งรถไปก็บ่ถึงชั่วโมงครับ เมียว บ้านเหมียว เหมียวอยู่ เมียว พาเบิ่งเหมียว เหมียวหนาวเนาะเหมียว แมวหลายครับ แมวจรจัดมีแต่โตตาฮักตาฮักเลยครับอยู่นี่ นี่บ้านเก่าเกาหลีครับ บ้านโบราณครับ ค่อนข้างสิหายากแล้วตอนนี้ เมียวเมียว เมียวเมียว เย็นครับ มื้อนี้ก็สิมีเมนูเด็ดครับมื้อนี้ ซุปหน่อไม้ ตำหัวบู ย่างปลาดุกครับ อยู่เทิงเขากำลังจัดการกัน ผมลงมาชมบรรยากาศหิมะครับ เพราะหิมะตกแล้ว โอ้ เป็นอาทิตย์แล้วครับนี่ บ่ทันละลายอยู่ ตกเป็นอาทิตย์แล้วครับ บ่ทันละลายอยู่นี่ เฮ็ดให้เย็นครับ ละลายเร็วก็บ่เย็นครับ ก็ยังบ่ละลายก็คืออยู่ในห้องฟรีซแหละครับนี่ เย็น เมียว เอ๊ะ เหมียวมาแอบ เหมียวมาแอบมอง เฮ้ย คนนี้มันทำอะไรวะ เป็นแมวครับ ตาฮัก ตาฮักครับผมนี่ แมวจรจัดเลย บ้านเฮานี่ ตาฮักปานนี้บ่ แมวจรจัดแหม แมวมีแต่ตัวตาฮัก ตาฮักเด้นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว เหมียว เมียว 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 อยู่กันสี่ห้าตัว สิมีคนมาให้อาหารทุกมื้อครับ ไป ผมสิพาขึ้นไปเทิงห้องแล้วบัดนี้ เย็นแล้ว บ่ไหวแล้ว พาขึ้นไปเบิ่งเมนู พากันเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้ ก่อนอื่นกดรหัสขึ้นก่อน อ้าว บ่เปิดให้ นี่ครับ เป็นรหัสหมดแล้วครับนี่ ไปเบิ่งดู เฮ็ดหยังกินเนาะ ทำอะไรกิน เฮ้ย ใครออกมาวะวันนี้
งามเลย
วันนี้ใครออกมาวะ
แอฟริกาเนี่ย
แอฟริกาเหรอ
แอฟริกาออกมาแล้ว
มาแล้วกับเมนู
แอฟริกาเหนือแล้ว เมื่อกี้มันเป็นแอฟริกาใต้เนอะ ขาว
โทษนะครับ ป๋า โทษ
มันขาวแล้ว
ครับ ซุปหน่อไม้ครับ
เริ่มเขียวริ้ว
ซุปหน่อไม้ นี่หน่อไม้ส่งมาจากบ้านเฮา อันนี้คือเก่าเมนูเด็ดตำหัวบู หูหมู นึ่งข้าวเหนียว รอติดตามครับ รอติดตาม นี่ครับเมนูจากบ่าวนครพนม นี่ก็มี ปลาดุกครับ ในอบ นี่แหละเมนู
ย่างปลาดุกตำหัวบูหนึ่งข้าวเหนียวเอา
ย่างปลาดุกตำหัวบู พวกน่ะ
ไอ
ขนมีดอยู่พุ่นน่ะฮะ
ฝาหม้อมาปิดให้แน่มึง
นะครับ
ฝาหม้อมาปิดไอ้ ฝาข้าวเหนียวให้
โอเคโอเค ฝาหม้อ ฝาหม้ออยู่ไหน
ฝาหม้ออันสเตนเลสนะ คือ
อุ่นไม้เอาเลยอุ่นมาเส้น
มีแผ่น แบนๆนี่ดอก
ไว้อุ่นมันมาเส้นไหนมันมาได้เอา
รอครับรอ ติดตาม
พ่อตรงนั้นแม่ตรงนั้น
แล้วในอาทิตย์
ลุง
หม้อ
ลงให้เบิ่งใหม่
เป็นสแตนเลสเลย ยันสแตนเลส
ซุปหน่อไม้ที่เด็ดสูตรอีสานนะครับ
อ๋อ
อ้าวมาแล้วครับบัดนี้ ซุปหน่อไม้ครับ
อันนี้ก็บ่ได้อุ่นคือกัน
เสร็จแล้วบัดนี้ กินข้าวกันได้บัดนี้
กินอันก้อนอื่นเฮาสีมาสู่
เริ่มแล้วครับ
มันใส่คนหลายมันเหนียว
เขาไม่
ใส่มันเหนียว
กิน
มี
เอาไว้
กิน
ซุปหน่อไม้ครับบัดนี้
จาก
แล้ว
ต้องจากหน่อยบ่ใส่หม้อ
เอานั่ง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 เลยนั่งเลย
กินข้าวเราต้องใส่ทุกอย่างเลย
นั่งอะไรได้ทุกอย่าง
อ้าว
ต้นนั่งใจเอาได้ต้องยืนนี่แหละ
มาแล้วบัดนี้ ซุปหน่อไม้ครับ นี่ ปลาดุกย่างหัวบูบ่ได้ตำครับเพราะว่ามีซุปหน่อไม้แล้ว
กับข้าวเรา
กับข้าวเฮา
ที่ทำให้
เอากินพอกิน
คือซุปหน่อไม้
คุยคำยังไงครับ
ซุปหน่อไม้
ต้มใส่บ่นี่
ต้มใส่ตัน
ต้มใส่ตัน
มันตันบ่
ข้างในมันตันบ่
มันบ่ตันมันโปน
โอ้
อาหาร
บ่ต้องเอิ้นใส่ตันหรอกเนาะ
ล้วนต้นเอาช้อนมาอะไร
ใส่หัวโปน
ฮะ
กินลองกินอาหารอีสานดิมันหู
บ่แม่นใส่หมูตันบ่
ซุปอาหารไอซุปไอ
ใส่หมูกวาง
หน่อไม้กับ
นี่ครับฝีมือ
เดี๋ยวกัน
อย่างที่
มันหนาว
อีสานภาคกลางภาคกลางภาคกลาง
ที่เดิม เหมือนเดิมบ่าวนครพนม
หนาว
การว่าหนาวสำหรับเสียกรรมเนาะ
ซุปหน่อไม้
นี่กำลังดีนะมีขี้ห้อนเนาะ
ซุปหน่อไม้ปลาดุก
โอ้ใส่ไปหลายบวกบ่เด้อมื้อนี้
ต้มใส่นั่นผัด
ไอ้นั่นมีกินได้เลย
มื้อใดว่าจะบวชเราก็บ่บวชจักเทื่อ
มันเย็นเป็นไข่เลย
อืมซุป
เอาในช้อนไหน
เรากินรสชาติไหนกันตักร่องหลัง
ลองมือ
เป็นบ่ โควิดดิ
บอกโควิด
เฮ้ยจังอยู่ซุป
โควิดเนาะมันอันนี้มันต้องมีใบผักสังมากินน้ำแหม
อื้อหือ
ครับ
ผมต้องการใบพักแป้นนะ
กินน้ำใหม่ ใบผักสัง
ครับ
มาหิว
หอมบ่
บ้านเขาก็ต้อง
หอม
มีอยู่
กินกับซุปใบผักอีเลิศ
ก็เป็นอ่ะเอาบ่
ใบพักแป้นเนี่ยมางานใจ
ใบผักสังเนาะ เจ้าว่าต้นผักสัง
จ้า
เอาบ่
อันนั้นหลบ
ติ้วน่ะ
อืม
หน้าแดงแล้วมึงอ่ะ
มันกินกับซุปหน่อไม้โอ้สุดยอด
สังผักอีเลิศ
อืม
กินกับซุปหน่อไม้
ครับ คุณต้นพี่ชัย
โหระพา
กินเบียร์
อันนี้คือเขา
ซุปหน่อไม้เอ้ากิน
พอ
ให้เบิ่งเนี่ย
กินกัน
ยืนเนี่ยนะ
ซุปนะ
โอ้คักว่ะซุปหน่อไม้
อันนี้คือว่าสูตรผมไง สูตรผม
คุณ
นี่ตอนนี้อยู่เกาหลีไง
โอ้มีนั่นเนาะเขาเอิ้นหยังก็ บ้านไผ่บ่ บ้านหยังก็บ้านไผ่บ่เอิ้นหยังที่กิน
ดอกบานไฟ
เออ
สำนี
กิน
บานไฟ
ใบบานไผ่เนาะ โอ้โห กินกับซุปหน่อไม้ครับ
ต้องซุปหน่อไม้
คักคัก
เกาหลีก็มีซุปหน่อไม้
นี่ครับซุปหน่อไม้โอ้บ่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ
นี่เอาใส่ไว้
ขอมามักก็ลุก
ติดใจปลาดุกเนาะ
เสียงเดี๋ยวผมมีเตาบุก เสียงเดี๋ยวผมมีเตาบุก
อิหยังครับ
ดุกมันหมักนาน
เอ้ากินปลาดุกปลาดุกจับเตาซะเนาะ
อ๋อมาใส่เนาะ
ลูกมีเตาบุก
เขาทาครับซุปหน่อไม้นี่
มันหมักนาน กระดูกมันยังแข็งเลยไม่เข้าเลย ประมาณครึ่งชั่วโมง
กดให้นะ
ผักแพ้วผมตาย ผักแพ้วก็ตายเลยเอามาใส่ซุป
แม่น ครับทุกอย่าง
โอ้หอมครับ
ตายที่หัวมันจะของมันหน้าให้มันเนาะ
อืม
เนี่ย
อืม
เหลือ
ใส่ซุปหน่อไม้
หน้ามาให้มัน
เอาไล่ตรง กดถ่ายรูปไปซื้อ
อ๋อใช่ไม่ได้
บ่อัดบ่ได้อัดถ่ายซื้อซุปหน่อไม้ ขึ้นอีกนะ มาครับแซ่บๆนำกัน
ถ้าให้ตอนนี้ขึ้น มึงว่าแก้ว
เอากิน กินพ่อกิน
เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาบ่มีหยังมีแต่แนวกินเต็มอยู่
แม่นครับ กินจนอีพอน้ำหนักเราขึ้นแล้วนี่พาให้เฮ็ดกินดีหลาย
น้ำบ่
อยู่บน
บ่เกี่ยวกับหนาวเนาะ
อยู่บนหกหก
ข้างอยู่ข้างนอก
อยู่ภาคใต้อะ
เออหก
ขา
เดี๋ยว
พอใหญ่มาอยู่น้ำโลกน้ำเต้านี่
มันอยู่หลวงต่อ
อืม แซ่บหลายครับ กินซุ่มกันเสมอ
ก็น้ำอุ่นเนี่ย
ผมก็คิด
ว่าประเทศจีนติดลบ44เลยดิ
อืม ครับ
44ดูข่าว
ปลาดุกย่าง
เมืองอะไรไม่รู้
คิดว่าอากาศมันหนาวอะ
ไปเที่ยวกันน้ำร้อนนะน้ำร้อนสาด
ครับ ครับครับขอบคุณมาก
สวยถ่ายรูป
-44แต่
44อะไรไม่รู้44กับอีก
ครับกินข้าวน้ำกัน
โอ้ก็แล้วเขามกโกแล้ว
เหนือประมาณนั้นแหละมองโก จีนมองโกรัสเซีย
หนักสุดในรอบกี่ปีไม่รู้
คือเขานอนแล้ว มันพอแล้วเดี๋ยว ครับ นั่นมันก็แค่ข้าวเจ้า
ปลาดุกกะแซ่บ
กินกับข้าวเหนียว
อันนี้ต้องกินกับ
มันคือคะน้าเนาะ เบิ่งเอา เดี๋ยวมาเบิ่งกันนี่ ส่วนจุ่ม
หน่อไม้ส่งมาจากบ้าน หน่อไม้แห้งครับ ส่งมาจากไทยพุ้นแหละ
มันขึ้นอ่ะ
เป็นหน่อไม้แห้ง
มันเป็น มันเหมือน
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดบ่รู้ เพิ่น
เอียงบุ
เฮ็ดแห้งมาแล้ว แล้วมาต้ม ต้มแล้วก็ซุป
เอ้า โอ้ย จะไปรุ่น
ยังอ่ะ
นี่
ช่วง
ตาย ตายเนี่ยท่วม
ช่วง
ตาย กูสำลักตายกินน้ำ
ช่วงคิดได้
โหดผักแพรว
เราไปใส่ฟอน
นะครับ แซ่บๆ นำกัน
ช่วงมันยัง
ได้หยังกินบ่น่ะ ทั้งบ้าน
ตายแล้วมันบ่ตาย
หายมันตายเลย
มันปรุง
ขาดน้ำ
มันปรุงใหม่บ่
ปรุง
งานนั้นมา
นี่มันยังไง
แต่ว่าอยู่ในกระถางคือบ่ปรุงว่ะ ใส่
โอ้ แต่มันอยู่ในห้องมันไอ้นั่นมันบ่ได้อากาศ
เย็นช่วยได้
อากาศเย็นคักตอนนี้ ติดลบเนาะ เกาหลี
ตอนโรงพยาบาลแดดออกออกมาข้างนอก
เอาครับ ฝากติดตามครับ เดี๋ยวขอกินข้าวจากข้าวนะครับ ค่อยว่ากันใหม่ สิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ บ้านเฮามาให้เบิ่งใหม่ครับ
วันหยุด
วันหยุดครับ สวัสดีครับ
มันว่าจังได๋ล่ะเมื่อกี้